ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 266 ตอน พลังศรัทธาหลวงปู่สวง พระผู้อยู่เหนือโลก ตอนที่ 3 ในคลิปที่แล้วคุณอ้อยได้เจออภินิหารจากหลวงปู่สวง เรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ถึง2 ครั้ง ทุกครั้งที่เจียนอยู่เจียนตาย คุณอ้อยถึงกับตะโกนว่า พ่อจ๋าช่วยหนูด้วย แล้วสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ อย่างที่คุณอ้อยไม่เคยคาดคิดมาก่อน และจนกระทั่งทำเอกสารสำคัญหาย หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ เรามาฟังคุณอ้อย เล่าถึงสิ่งที่เหนือปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเมื่อตอนที่น่าจะประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยค่ะพอสิงหาเสร็จมีเคอร์ฟิวแล้วก็กันยานี้เขาก็จะเริ่มเปิดใช่ไหมกันยาตุลาเขาก็จะเริ่มเปิดพอเริ่มเปิดหนูก็จะขึ้นไปกราบท่านแต่หนูยังไม่ได้ไป
อืม อืม
เพราะว่าหนูไม่มั่นใจว่าเดินทางไปอ่ะเขาไม่ให้คนต่างถิ่น
อืมกักตัวอ่ะ
ไปพักใช่ใช่ค่ะไปพักแล้วเขาก็จะต้องให้กักตัวหนูก็บอกหลวงปู่ว่าหนูยังไม่ได้ไปนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเจอกักตัวอะไรเงี้ยหนูก็บอกหนูยังไม่ได้ไปแล้วพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ พอเขาเปิดปุ๊บหนูก็จะไปแล้ว
อืม
น้ำดันท่วมที่บ้านหนูอีก
อ้าว
ใช่ช่วงเดือนตุลาเนี่ยค่ะตุลาพฤศจิกาเนี่ยน้ำก็จะเริ่มท่วมอีกแล้วก็ยังน้ำยังไม่ทันลด
อืม
หนูก็หนูจะทำยังไงดีเนาะหนูก็ยังไม่ได้ไปเลยหนูก็ยังไม่ได้ไปหนูก็ร้อนใจ
อืม
พอหลังจากนั้นประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะหนูก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวหนูจะชวนเพื่อนไปด้วยแล้วก็ชวนลูกสาวไปด้วยชวนเพื่อนไปด้วยเพื่อนหนูอยู่สกลนครนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้เขาเดินทางกลับสกลนครไปอยู่อะค่ะหนูก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวถ้าพี่กลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปกันก็คือเพื่อนหนูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ไปด้วยกัน3คนเป็นผู้หญิงหมดเลย3คน
อืม เออ
แล้วก็พอหลังจากที่หนูบอกเพื่อนแล้วหนูก็จะคอยว่าประมาณเดือน
อืม
พฤศจิกาธันวาเนี่ยหนู
อืม
ว่าหนูจะต้องไปแล้วไม่เกินธันวาเนี่ยหนูจะต้องไปแล้วประมาณต้นเดือนธันวาอะไรประมาณนั้นน่ะหนูก็จะไป
อืม อืม
แต่พอเสร็จแล้ว หนูดันฝันว่า
อืม
ใช่หนูฝันว่า
เออ
ค่ะหนูฝันว่าลูกชายหนูอีกคนหนึ่งลูกชายหนูอ่ะเขาเอานาฬิกามาให้หนู
อืม
นาฬิกามาให้หนูเป็นนาฬิกาแบบนาฬิกามือสองอะค่ะ
อืม
แต่ว่าพอหนูเขาก็ส่งมาให้หนูในฝันนะคะ
จ้ะ
เขาก็ส่งนาฬิกามาให้หนูพอเขาส่งนาฬิกามาให้หนูหนูก็หยิบนาฬิกาขึ้นมาดูหนูก็บอกลูกชายบอกว่าเอ้านี่มันนาฬิกาทองคำน่ะมันเป็นนาฬิกาทองคำเลยแล้วในสายนาฬิกาอันนั้นน่ะมันจะ มีแบบตำหนิอะค่ะ มันจะเป็นช่องเหลี่ยมๆอยู่ช่องนึงและช่องเหลี่ยมๆอันนั้นน่ะคือมันหายไป
อืม
แล้วหนูก็ถามลูกชายว่าหนูเอามาได้ยังไงอะลูกอันเนี้ยมันเป็นนาฬิกาทองคำนะเนี่ยหนูไปเอามาได้ยังไงแล้วไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นตำหนิมันหายไปไหน
อืม
ลูกก็บอกว่าในฝันนะคะลูกก็บอกว่าเนี่ยไม่หายหรอกแม่ลุงนวยเอามาให้แล้วเนี่ยลุงนวยเอามาให้แล้วหนูก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าลุงนวยเป็นใครแต่ลูกพูดอย่างนั้นว่า เนี่ยลุงนวยเอามาให้แล้วบอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวแม่ไปซ่อมเอาอะไรเงี้ยแล้วหนูก็จับนาฬิกาขึ้นมาหนูก็นึกขึ้นมาเอ๊ะหนูเคยเห็นนาฬิกาเรือนนี้ที่ไหน
อืม
พอหนูก็นึกไปนึกมาเหมือนแบบหนูเห็นเหมือนหลวงปู่อ่ะท่านนั่ง
อืม
แล้วมีหม้อข้าวหม้อแบบหม้อตาจระเข้ที่มันมีหูดำๆหม้อปีเนียมอะค่ะ
อืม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 
แบบนั้นนะคะ
อืม
แล้วเหมือนแบบท่านหมุนน่ะท่านหมุนตัวเองหมุนไปหมุนมาแล้วก็ ข้อมือขวาของท่านน่ะใส่นาฬิกาเรือนนั้นอยู่ แล้วหนูก็งงว่าเฮ้ยนี่มันนาฬิกาหลวงปู่สวงนี่เอามาจากไหนอ่ะเอ้ยมาได้ยังไงมาอยู่ที่ตรงได้ยังไงมาอยู่ที่ลูกชายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และในฝันหนูก็ตื่นขึ้นมาหนูก็ตกใจว่าเอ๊ะ เฮ้ยไปฝันเห็นหลวงปู่เลยนะคะเห็นหลวงปู่เลยอ่ะหลวงปู่ท่านนั่งแล้วท่านนั่งอยู่กับหม้อแล้วหนูก็
อืม
ดูคลิปของคุณอู๋อะค่ะที่ว่าที่วัดหลวงพ่อเพชรไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อเพชร
อ๋อวัดพานเพชร
ใช่ใช่ที่ว่ามีน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะแล้วหนูดูแล้วก็หนูไปดูของอีก YouTube หนึ่งอีกรายการหนึ่งตั้งแต่ปีก่อนนู้นเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม จ้ะ
ตั้งแต่ปีก่อนนู้นเลยว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เนี่ยอยู่ที่นี่อะไรประมาณนั้นอะ
อืม อืม อืม
หนูก็นึกหนูก็อุ้ยหนูอยากไปกราบวัดนี้จังเลยแล้วก็ ที่พี่อู๋บอกว่า
อืม
วัดเนี้ยมีหลวงพ่อเพชรท่านเมตตาท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจ้ะ
หนูก็อยากไปที่วัดนี้ด้วยหนูกะว่าหนูจะไปกราบหลวงปู่สวงที่วัดไผ่แล้วก็หนูจะไปที่วัดนี้ด้วยอะค่ะวัดหลวงพ่อเพชรอะค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วพอหนูไปวันนั้นก็คือหนูก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยพี่ หนูฝันแบบเนี้ยนะหนูฝันแบบเนี้ยนะเพื่อนบอกว่าแกไม่ต้องรอพี่แล้วแกขึ้นไปเลยแกขึ้นไปเลยแบบนี้ไม่ดีแล้วแกต้องรีบไป
อืม อืมอืม
เพื่อนหนูก็บอกว่าให้หนูรีบไปหนูก็ตัดสินใจไปวันเกิดหนูเลย
อืม
วันที่23หนูไปซื้อดอกไม้เตรียมดอกไม้ไว้วันที่24หนูก็ตีรถจากสุพรรณบุรีค่ะตีไปแต่เช้าเลยแต่เช้า
อืม อืม ห่างกันเยอะมาจากวันที่เราเจอกับวันที่เราจะไปอ่ะ
ห่างกันเยอะค่ะพี่อู๋ห่างกันเยอะ
เหรอ เป็นเป็นเดือนเหรอ
ห่างกันเยอะตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมเป็นเดือนเลยค่ะ
เป็น เหรอ
เป็นเดือนเลยค่ะเป็นเดือนเลย
โอ้โห นี่หลวงปู่มาทวงนะเนี่ย ยังดีนะหลวงปู่มาทวงนะ
ใช่ ใช่
อืม
แต่หนูตั้งใจจะไปอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันติดที่ว่าหนูจะไป
อืม อ๋อใช่ใช่ เออหลวงปู่คงรู้นะว่าติดทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรต่ออะไรโควิดไอ้กักตัวอะไรต่ออะไร
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่เราลืม
ใช่ค่ะ ใช่หนูไม่ได้ลืมหนูจุดธูปบอกท่านก่อนหนูจุดธูปบอกท่านเลยหนูบอกว่าหนูยังไม่ได้สามารถไปได้นะคะแล้วพอเหมือนกับว่า
อืม อืม อืม
น้ำก็เริ่มลดแล้วก็ยังจะไม่ไปก็ยังจะไม่ไปกราบท่านอีกอะไรประมาณนั้นน่ะหนูก็รู้ตัวไงคะหนูก็รู้ตัวเหมือนกันว่าหนู
อืม อืม <chuckles> อืม
ยังไม่ไปอ่ะยังไม่ได้ไปอะไรเงี้ยหนูก็กะว่าหนูรอเพื่อนมาหนูรอเพื่อนมาหนูก็กะว่าจะไป
เออ อืม อืม
พอเสร็จแล้วเพื่อนบอกมาหนูก็ไปวันนั้นเลยหนูก็ไป
ใช่ ใช่เพราะ
ไปกราบที่วัดไทยเสร็จหนูก็ขับรถไปที่วัดใช่ใช่ค่ะวัดป่าพาราเพชรอะค่ะ
อืม วัดป่าพานเพชร อืม
แล้วก็ พอเสร็จแล้วหนูก็ไปไหว้ที่นั่นหนูก็ไปเจอพระอาจารย์องค์หนึ่งแต่ว่าไม่ใช่หลวงพ่อเพชรนะคะอีกองค์หนึ่งที่ว่าท่านจะสักยันต์เยอะๆอะ
อืมเหรอ สักยันต์เยอะ
กันหนูก็เอาสังฆทานหนูเอาเตรียมสังฆทานไปด้วยหนูก็เอาสังฆทานไปถวายท่านเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดหนูพอดีหนูก็บอกท่านบอกว่าวันนี้วันเกิดหนูพอดีพอหนูหิ้วสังฆทานไปท่านก็จะพาหนูไปรับสังฆทานข้างในศาลาที่ว่าเลยใกล้ๆกับ ที่เขามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ
อ๋อตรงนั้นอืม
แล้วก็จะมี องค์พญานาคแล้วก็มีองค์พญานาคอยู่แล้วก็จะมี
จ้าจ้า อืม มีฤาษี
รูปหล่อหลวงปู่
มีรูปหล่อหลวงปู่
ไม่
มีบาทปูน
ใช่ใช่ ใช่มีรูปหล่อหลวงปู่แต่ว่าหนูไปถึงหนูตกใจมากเลย
อืม ว่า
รูปหลวงปู่สวงอ่ะท่านมีหม้ออยู่ตรงนั้นด้วยค่ะถ้านั่งแบบที่หนูเห็นนะคะ เป็นรูปหล่อทองเหลืองนะคะแต่ว่ามีหม้อด้วยมีหม้อแต่ว่าเป็นหม้อทองเหลืองหม้อแบบตาจระเข้หม้อแบบหม้อปีเนียมอะค่ะ
เหรอ
เป็นหม้อตาจระเข้หนูตกใจหนูเห็นแล้วหนูตกใจเลยว่าเฮ้ยมันในฝันเหมือนกับที่เราเห็นเลยที่ว่าหลวงปู่นั่งแล้วใส่นาฬิกาแล้วก็มีหม้ออยู่ด้วยอะค่ะหนูก็แบบเฮ้ยหรือว่าหลวงปู่ต้องการให้เรามาที่นี่อะไรประมาณนั้นอะ
อืม อืม
แต่ว่าตอนที่หนูมาจากวัดไผ่อ่ะหนูก็บูชา น้ำขวดกันมาค่ะหนูบูชามาหนูบูชามา2 แพ็คแล้วหนูก็แจกในรถแล้วก็หนูก็หลังจากนั้นหนูก็ไปหาเพื่อนหนูที่สกลด้วยวันนั้นที่หนูไปหนูก็ไปสกลด้วย
อืม อืม อืม
หนูก็เอาน้ำมาไปแจกเพื่อนแล้วก็กินกันในรถ
หลังจากที่คุณอ้อยได้ทำตามสัญญาที่ได้หาเอกสารสำคัญจนพบ หลังจากที่ค้นหามานาน จนกระทั่งบอกหลวงปู่แล้วก็พบแบบปาฏิหาริย์ แต่ก็ยังไม่ได้ไปแก้บน เพราะว่าเกิดเหตุน้ำท่วมและโรคระบาดจากโควิด -19 จนกระทั่งฝัน เหมือนกับว่าหลวงปู่มาทวงสัญญา จึงทำให้คุณอ้อยต้องรีบเดินทางมาที่วัดไพรพัฒนา เพื่อมากราบหลวงปู่พร้อมกับพวงมาลัยมะลิสด ก่อนกลับ คุณอ้อยได้บูชาน้ำมนต์หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนามา2 แพ็ค และดื่มกินบ้างในรถในระหว่างเดินทางไปหาเพื่อนที่สกลนคร ในคลิปหน้า คุณอ้อยจะมาเล่าเรื่องราวของน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง ที่ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับคนที่คุณอ้อยให้น้ำมนต์ไปใช้อาบและดื่ม อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ